บาดนี้จึงให้แม่เท่ามันกับแม่เท่ายืนสองคนเอามาทั้งไว
เนาะสุขสบายดีเด้อพ่อแม่น้องไปไกลอยู่ไกล มื้อนี้มาสมัครมาบุคำบัดนี้แล้ว
มีทางฝ่ายว่าไหลเอามาไว้ผูกแขนแต่ตำแทนหัวมันแต่เข้าคุณผู้เฒ่าเจ้าโคตรลุงตา
คู่หัวผัวเมียเด้อนี่จานเวิร์นเนาะ คู่กับนางพิมพ์ซ้อนตะแล้ว
เพิ่นไปเชิญเอามาเข้ามานั่งในศาส
บ้านตะแล้วเนาะ กำลังสู่ขวัญเลย
เพิ่นจึงให้โอกาสให้ข้าน้อยเป็นความหาความดีความงามมาเฮียห้อง
สู่ขวัญ
ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ
ยสุมเจ้าทั้งสอ้งอย่าได้ไปเที่ยวลิ้นแคมพงควันนา
ย
ขวัญสุมเจ้าทั้งสองอย่าได้ไปอยู่ซ่อนสมตู้ต่างเมือง สมเสื้อนักหลวงขวัญสุมเจ้าอย่าได้ไปสมดอกไม้ ในของเขาทำแหงขวัญสุมเจ้าทั้งสอง อย่าได้ไปเที่ยวลิ้นน้ำสร้างหมู่งาขวัญสุมเจ้าทั้งสองอย่าได้ไปเที่ยวลิ้นน้ำฟ้าหมู่ใหญ่ขวัญสุมเจ้าทั้งสอง อย่าได้ไป
อันนี้ก็ห้อง
สอใส่สมสู่ต่างเมืองว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเสือเจ้ามาสมเขาทั้งบ้านมีสวน
มาเด้อขวัญเอ้ย
มีทั้งเมาใส่แขนมีทั้งแหวนใส่ก้อยกระเจ้าห้อยใส่หูดูเอาล้นเหลือตาดูอาจ
เอา พอพรกำลังห้องขวัญสูตรขวัญสีสีเนาะมัน
มีทั้งสารอ่อนเกียงผูไว้เฮืองเฮืองมีทั้งขันเงินพร้อมขันคำเดียระดาษ มีทั้งดวงดอกไม้ก็อากาศกองอินแปนมีทั้งดวงมาลา กลิ่นหอมหวยเฮามีทั้งจำปาสอยจำปีดิบเสือห่วงเมืองเลื่อม
สีคุ้มๆกันนะกว่าเฮ้ย ย่างห่างกันแท้
ผ้าขวัญแก้วเต็งคุณเจ้าผู้บุญมากล้นได้มาห่วมเฮียงซอง
<laughs> มันบ่เห็นนี่
อยู่ทางสมดงหอมสวนเลย เสินเจ้ามาสมดอกไม้สะเลเตหอมอ่อน หน้าสะหอมแต่หมู่มันตั้งและหอนบอนสีนอนมีทางอาผ่อนผาเพกษาในเจ้าแตงผู้เป็นไวยสาเจ้าบุญกลางผู้สีมา
เนาะฟังหมอสูตรเอาเนาะพี่น้องเนาะ คือเพิ่นเว้าและความหักมาแล่นกุ้มคือกระสุมงมหัวเนาะ
ว่ามาเยอะขวัญเอ้
ความมักมาพอคือกระท้องงมใหม่ได้
ยมีทั้งไผ่ใส่ผ้าขวัญเฮืองเฮือ
บัดนี้ได้แต่งตำหีดตำคองแล้วเป็นคู่หัวผัวเมียเด้
เขาแก่มานางล้อมเป็นฐานตำสู ใหญ่เท่าโซร้อนเป็นโบ
บาดนี้ผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์แล้วบาดนี้ผัวยิบเมียเสี่ยว
นั่งขาเจ้าคนกว้างผู้สีมา
ผัวหังเมียมี
ว่ามาเยอะขวัญเอ้
อยู่กันสืบสร้าง
ยเสยเจ้ากินมาว่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
กินไข่มวยปอดและหัวมันมีทั้งกล้วยทิพจันหอมอ่อนศาสนามาแล้วอายุดี สีสวัสดี
เด็กกำลังแขกมาเนาะ
สีสวัสดีมือนี้เป็นมือสยาติตีประโตปิโยขอบลักนา
ว่าทางคุณได้เลี้ยงมื้อนี้ อยู่แต่แล้วฝนตกเด้อพี่น้องเด้อตกแต่2
กินพร้อมลักนา
โมงเนาะ ฝนตกแต่2 โมงแต่แล้ว
เตรียมพร้อมลักนาเป็นวาวันดี
ปัจจุบันนี้ก็ครึ้มซื่อๆเนาะมื้อนี้เป็นมื้อประกุมสุมเย็นมื้อนี้เนาะ
เตเกตเทระทานสีสงครานพร้อมกูไม่
มื้อค่ำมื้อคูนพอดีเขาวิธีสู่ขวัญกับพ้นก็
ขอเป็นอามาลาพร้อมกูไม่ให้พวกเจ้าทั้งสอง
บ่ได้ตก
มีอายุยาวๆให้น้อยแล้วพวกพนัก็งานให้เจริญทรัพย์บริวารมีลูกหลานไหลเส้นซ้ำสร้างมาพัมงัวควาย
ถือว่าประกุมสุมเย นผัวเดียวเมียเดียวแต่นี้ต่อไป
ໃຫ້ເຈົ້າມີຊັບສິນຫຼາຍ ຢ່າໃຫ້
ເປັນແວ່ນແຍງໃຫ້ລູກ
ໂດຍຊອບ
ໃຫ້ເຕົ້າ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເນາະ ລຸ້ນກາ
ໂພທິສົມພານ ລຸ້ນ ກິນທານຢ່າໄດ້ຂາດ ຂໍໃຫ້
ກາຍເຄິ່ງຄົນແລ້ວ ໄດ້ຄູ່ກັນ ຜູ້ເຖົ້າເອົາຜູ້ເຖົ້າເນາະ
ແຕ່ແມ່ນາງສຶກຈາກ ຢ່າໄດ້ເປັນໄມ້ຮ້າງ
ປີນີ້ຜູ້ເฒ่າເອົາກັນ
ຫາຍໄຟສາວຫາພະຍາດ 96 ໄປຄາຕາສັນດານ ທຸກເມື່ອບົນກວ້າງເພື່ອສາຍສະໝອນ ອັນນີ້ວ່າວັນດີວິເສດ ຕັ້ງແຕ່ເຂດເທບອິນຕາໄທລົງມາ ຖວາຍເຫດ ຖວາຍເຫດພະຍາຕົນວິເສດສີສຸໂທ ໂຜດໃຫ້ເປັນເຕສາປາແພ້ຂ້າເສິກສັດຕູ ວ່າມາເດີຂວັນເອີຍ
ມາເດີຂວັນເອີຍ
ຂວັນ ຂວັນຄືອາຊຸມເຈົ້າທັງສອງມາຮອດຫ້ອງສະຖານທຸງທີ່ຢູ່ເຈົ້າແລ້ວ ຄອຍຮູ້ຮັບໄດ້ເງິນຄຳ
ຂອບໃຈທີ່ຜູ້ເຂົ້າມາຊົມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລກົດແຊແດ່ ພໍໄດ້ກຳລັງຖ່າຍທອດສົດ ກຳລັງໃຈຖ່າຍທອດສົດ ຢູ່ເຂດຕະແຫຼວ
ໄຊຍະຕຸພະວັງ ໄຊຍະມັງຄະລັງ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ.
ສາ ສາທຸ ສາທຸ.
ມີອະໄລກໍເລີຍເນາະ.
<laughs> ໂຢ ຜູ້ໝໍອັນພອນກໍ
ຂໍໂທດເດີ ຂໍໂທດເດີ.
ເຄີຍໃໝ່ຄືກັນ ໝໍພອນກໍ ຮະ
ໃກ້ທຸກຢ່າງນະ
ເຊື່ອບໍ່? ວ່າຊິ ເອົາຖົງຢາງມາແດ່ ຈະຊື້ໄກ່ໃຫ້ໝໍພອນນີ້.
ສອງມືເດີ
ສອງມື ສອງມື ຄວາມ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາ